สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ Springfield Armory นะครับ .45 แม็กแถวคู่ นะครับ กระบอกนี้บรรจุ 13 บวก 1 นัดนะครับ ตัวเท่าพาราออดแนน P14 เลยนะครับ เหล็กล้วนทั้งกระบอก เดี๋ยวจะลองยิงทดสอบให้ดูกันนะครับ โดยจะยิงนะครับ ด้วยลูกจริงหัวมน FMJ ของไทยอาร์มนะครับ จำนวน 7 นัด แล้วก็ลูกซ้อม หรือว่าลูกหัวตะกั่วกึ่งตัดของ Bullet Master อีกจำนวน 6 นัด รวมทั้งหมด 13 นัดนะครับจำนวน 1 แมกกาซีน นะครับ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูครับ การทำงานจะเรียบร้อยดีไหม มาดูครับ โอเคครับ จะยิงนะครับ เป้า 2 วงนะครับ วงด้านขวาผมจะยิงด้วยลูก FMJ 230 เกรนหรือที่เราเรียกกันว่าลูกจริงนะครับ แล้วก็เป้าฝั่งซ้ายอีก 6 นัดนะครับ จะยิงด้วยลูกหัวตะกั่วกึ่งตัดหรือที่เรียกกันว่าลูกซ้อมนะครับ ด้านขวาลูกจริง 7 นัด ด้านซ้ายลูกซ้อมอีก 6 นัดนะครับ รวม 13 นัด 1 แมกกาซีนนะครับ ระยะ 10 เมตรนะครับ ดูครับ 7 นัดนะครับ ลูก FMJ 230 เกรน ผ่านเรียบร้อยเตะหนักดีพอสมควรเลยครับคราวนี้ลูก หัวตะกั่วกึ่งตัดนะครับหรือลูกซ้อมอีก 6 นัดด้านซ้าย ครับ13 นัดยิงจบ ผ่านเรียบร้อยนะครับถึงเคลียร์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนที่บนเป้ากันก่อนครับ นี่ครับกลุ่มกระสุนครับ ดูกัน ที ครับ กลุ่มขวานี่ครับเป็นลูก FMJ 230 เกรนหรือที่เรียกกันว่าลูกจริงจำนวน 7 นัดครับ กินขวาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ออกสูงด้านซ้ายเป็นลูก หัวตะกั่วกึ่งตัดหรือที่เรียกกันว่าลูกซ้อมจำนวน 6 นัดนะครับกลุ่มอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ กลุ่มอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย กินขวาเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นสูงแต่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ ปืนกระบอกนี้ศูนย์หลังเห็นไหมครับศูนย์หลังตกหัก มีแค่ข้างเดียวนะครับเวลาเล็ง ก็จะเล็งได้แบบนี้เลยทำให้ผมน่าจะเบียดขวาไปเลยครับ เล็งที่ขวาไว้ก็เลยทำให้กลุ่มกระสุนมันกินขวาเล็กน้อยนะครับ ส่วนที่มันขึ้นสูงเนี่ยน่าจะเพราะว่า ศูนย์หน้ามันต่ำกว่าศูนย์หลังไปสักนิดนึงนะครับก็เลยทำให้ลำกล้องมันเชิดขึ้น นี่นะครับ <laughs> พอประมาณศูนย์ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับเอามาทดสอบดูก่อน โอเคแล้วครับ ผ่านนะครับกระบอกนี้ Springfield .45 ลูกดกแม็กแถวคู่13 นัดครับ